แต่ไปดูที่เพื่อไทยหน่อยไหม
อ่ะไปท่านผู้ชมครับตอนนี้นี่คุณพระขนานนี่พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าหลังการประชุมแล้วของที่เพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญเลยครับคุณพระขนันครับ
อ่ะฮะคุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศสดๆกันที่พรรคเพื่อไทย หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครวมถึงประชุมสสเพื่อที่จะเคาะตำแหน่งประธานสภานะครับ ซึ่งบรรยากาศสดๆเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดู ก็จะมีบรรดาสื่อมวลชนเนี่ยคอยปักหลักกันอยู่บริเวณหน้าลิฟต์ชั้นหนึ่งของอาคาร พรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่า เป็นวงประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคที่ยังคงประชุมกันอยู่แต่ในส่วนของวงสสนั้นตอนนี้เองก็หลายคนก็ทยอยไปที่อาคารรัฐสภากันแล้วเพื่อที่จะเตรียมเข้ารัฐพิธีของสภาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขณะเดียวกันในความเคลื่อนไหวในส่วนของประธานสภาเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคุณสุทินคลังแสงได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆนะครับคุณผู้ชมฮะโดยระบุแบบนี้ครับในที่ประชุมได้มีการพูดถึงในส่วนของประธานสภาแต่ว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่าจะเป็นเคาะชื่อของหัวหน้าพรรคประชาชาติ ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาอย่างที่กระแสข่าวนั้นหรือไม่เพราะต้องรอวงของกรรมการบริหารพรรคนั้นสรุปชื่ออีกครั้ง ขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้คาดว่าจะมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อตกลงกันแน่ชัดว่าท้ายที่สุดจะเป็นชื่อของคนใดกันแน่ขณะเดียวกันสื่อมวลชนเองก็ต้องรอปักหลักอยู่ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้ผมเข้าใจว่ายังคงต้องรอในส่วนของกรรมการบริหารพรรคนั้นลงมาให้ข้อเท็จจริงหรือความชัดเจนกับบรรดาสื่อมวลชนนะครับเพราะแน่นอนว่าประเด็นนี้ประชาชนเองให้ความสนใจพอสมควร ขออภัยในบางลีลาคุณผู้ชมฮะอาจจะ คนเยอะพอสมควรนะ อันนี้ก็จะพยายามให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นที่พรรคเพื่อไทยนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมตึกข้างๆเป็นตึกไทยซัมมิตเนี่ยนะครับก็จะมีบรรดาสื่อมวลชนมาปักหลักเช่นเดียวกันซึ่งตรงนั้นผมเข้าใจว่า แกนนำของพรรคก้าวไกลเองก็คงต้องรอความชัดเจนของพรรคเพื่อไทยซึ่งคาดว่าในอีกสักครู่นะครับเพราะว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองหลายๆคนจะต้องไปรัฐสภาด้วยเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยน่าจะต้องเป็นประมาณนี้ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญผมจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งนี่อาจจะเป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากพรรคเพื่อไทยตอนนี้ครับ
ครับคุณพระขนันครับ
อืม
คือถ้าเป็นเพลงนี้ตอนนี้อาจจะยังบรรเลงกันคนละเมโลดี้อะนะเพราะว่าของเพื่อไทยเองก็เพิ่งจะคุยกันเสร็จถ้าเกิดคุณจะบอกว่าเอ๊ะเมื่อคืนก็มีการคุยกันยังไงคงได้อะไรนะคนที่ดีที่สุดที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝั่ง
ถ้า ครับ
แต่ของเพื่อไทยเพิ่งจะคุยกันเสร็จเออคงต้องไปคุยกันทีนึงแหละก่อนที่จะมีการแถลงแต่จะเป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวคงต้อง
อืม
คือต้องรอแถลงจริงเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างอย่างที่บอกท่านผู้ชมสงสัยเมื่อวานฝนตกอ่ะวันนี้มันไม่สะเด็ดน้ำสักทีหนึ่งใช่
ครับ ยังไม่เสด็จน้ำต้องรอติดตามกันอยู่เหมือนกันนะ